สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะ จุเอาตัวเมนูบลูเบอร์รี่มัฟฟินมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ตัวนี้ฟังชื่อแล้วก็ดูเหมือนไม่ยากเนาะ แน่นอนค่ะไม่ยากวิธีทำง่ายมากเลย แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ตัวบลูเบอร์รี่มัฟฟินนะคะ จุ๊บอาจจะเพิ่มส่วนผสมเข้าไปคือตัว buttermilk ค่ะ เพื่อที่ให้เนื้อเค้กของเรานะคะ ชุ่มฉ่ำก็คือเป็นแบบออก moist มากขึ้นเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวบลูเบอร์รี่มัฟฟินกันเลยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกค่ะ จุ๊บจะร่อนของแห้งก่อนเนาะ ก็จะมีแป้งค่ะ น้ำตาลป่น แล้วก็เบกกิ้งโซดา เกลือ แล้วก็ผงฟูค่ะ จุ๊บจะใส่แป้งลงไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะร่อนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ค่ะ เทไปให้หมดเลยค่ะ น้ำตาลป่นเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยนะคะจุ๊บแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลป่นนะ มันจะละลายง่ายกว่าน้ำตาลทรายอะค่ะ หรือไม่ถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายเกล็ดละเอียดสำหรับเบเกอรี่ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ตามน้ำตาลป่นค่ะ เกลือค่ะ เบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูค่ะ โอเค เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปร่อนให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำขั้นตอนอื่นกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวบลูเบอร์รี่มัฟฟินกันเลยนะคะ ที่จุ๊บได้ทำเสร็จไปแล้วก็คือร่อนแป้งเค้กเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายก็คือส่วนผสมที่ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะจะเป็นขั้นตอนของของเหลว จุ๊บก็จะใส่ buttermilk ค่ะ กับไข่ไก่เนาะ ตัว buttermilk นะคะก็จะเป็นตัวนมสดครึ่งนึงแล้วก็ โยเกิร์ตครึ่งนึงค่ะ ผสมให้เข้ากัน คนรวมกันเลย นี่ค่ะ จะเทใส่ในนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ ก่อนใส่ก็ตีให้พอแตกก่อนนิดนึง คนสองอันนี้ให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนผสมของของแห้งนะคะ เป็นสาม สามครั้ง แล้วก็ค่อยๆเทใส่แล้วก็ใช้เครื่องตีตีเอาค่ะ คนอันนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมที่ได้จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ จะข้นๆแบบนี้หน่อย แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะแบ่งของแห้งสามครั้ง ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ตีด้วยเครื่องตีค่ะ จุ๊บจะใส่ก่อนส่วนที่หนึ่ง ใช้ speed กลางถึง speed ประมาณ speed ต่ำถึง speed กลางอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่เข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำส่วนที่สองกับส่วนที่สามก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ พอจุ๊บคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ เนื้อที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้นๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะใส่เนยละลายค่ะ ลงไปแล้วก็โฟลด้วยตัววิสนะคะ ตัวเนยละลายค่ะ จุ๊บเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ อุ่นที่ สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็พักให้อุ่นนิดนึง เทลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ พอเนยกับส่วนผสมเข้ากันดีแล้วอะค่ะ เดี๋ยวจุ๊บจะใส่บลูเบอร์รี่ตามเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบ คนส่วนผสมนี้เข้ากันเลยค่ะ เนื้อจะค่อนข้างออกเหลวขึ้นนิดนึง แต่เนื้อที่ได้จะเนียนแบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ ใส่ตัวบลูเบอร์รี่ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะหวานไปก็ใส่นิดเดียวก็ได้นะคะ แต่อันนี้ ถ้าใครชอบเยอะใส่เยอะได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนึงค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำขั้นตอนการต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเค้กนะคะ ใส่ตัวมัฟฟินกัน ตัวเค้กอะค่ะ จุ๊บจะคนให้ไม่เข้ากัน เขาเรียกว่าอะไร จะแบบคนแล้วให้เหลือสีขาวไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราอบออกมาแล้วเนาะ จะได้ไม่เป็นสีม่วงหมดเลย จะยังมีสีขาวแล้วก็สีม่วงสลับกัน จะดูสวยกว่านะคะ แล้วจะใช้เป็นสกู๊ปไอติมค่ะ สกู๊ปประมาณสามสกู๊ปได้ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าค่ะ เราก็จะโรยตัวบลูเบอร์รี่ที่เหลืออยู่อีก เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีสองสีเหมือนกัน พอได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ก็เอาบลูเบอร์รี่กวนที่เหลือค่ะ โรยข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวจุ๊บทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำที่เหลือให้หมด แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีอบกันค่ะ ค่ะจุ๊บก็ได้ใส่เต็มครบเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าจุ๊บเหลือไว้สองอันด้วยนะสำหรับเพื่อนๆถ้าไม่อยากทานแบบบลูเบอร์รี่เยอะหรือว่ากลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจุ๊บจะ top ด้วยบลูเบอร์รี่ข้างบนเต็มหมดเลยแต่ว่าอันนี้สองอันสำหรับ plain ๆเอาไว้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาเข้าเตาอบนะคะใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างไม่ใช้พัดลมค่ะอบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะมาเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวบลูเบอร์รี่มัฟฟินนะคะที่จุ๊บทำออกมาหน้าตาออกมาแบบนี้เลยปูดขึ้นมาอย่างนี้นะคะไฟค่ะที่จุ๊บใช้ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาค่ะอบอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ของเรา food travel dot ที วี ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย